อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ เนี่ย มา วันนี้ผมมีของที่เขาเรียกว่า อืมมันเหนือว่าคำว่า rare item นะเป็นของที่หายากมากๆนะคือ อ่าใครผมว่าหลายๆท่านอย่าใช้คำว่าใครรู้จักดีกว่าผมว่าเอ่อหลายๆท่านน่ะรู้จักดีนะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหรืออย่างหนึ่งที่ อ่ามันจะมีกรอยู่อันหนึ่งอ่ะที่เขาพูดว่า ครั่งเหลือร้ายวัดตโนดหลวง นึกออกไหมอ่า ครั่งเนี่ย มันคือ ยังไงอ่ะมันคือมันคือแมลงชนิดหนึ่งนะครับหลายๆคนยังไม่รู้จักอ่ะแต่ตัวผมอะผมรู้จักอยู่เพราะว่า บางคนบางคนไม่รู้จักคือยังไงเนี่ยผมจะให้จินตนาการยังไงดีล่ะครั่ง ส่วนตัวผมอะถ้าเกิดผมนึกถึงครั่งเนี่ยผมจะแต่ผมไม่เคยเห็นต้นที่เขาเลี้ยงครั่งอ่ะคือเขาเขาจะมีเป็นสวนเลยนะแล้วเขาก็จะเอาต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะเอาครั่งอะครับให้มันมาปล่อยให้มันปล่อยให้มันมาอยู่บนต้นไม้อ่ะแล้วเวลาครั่งเนี่ยมันมาอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันจะก็จะเป็นแบบ ก้อนตะปุ่มตะป่ำตามกิ่งอะครับแล้วมันก็จะเต็มไปหมดเลยแหละแล้วต้นไม้ต้นนั้นอ่ะมันก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่ามันจะตายอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลามันถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย ไอตัวครั่งเนี่ยมันจะเป็นแมลงตัวสีแดงๆอะครับตัวเล็กๆอะมันจะเหมือนพวกเพี้ยพวกอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะ อ่ามันก็จะทำงานของมันอ่ะแล้วมันจะคายขี้ออกมาครับเกาะตามกิ่งไม้อ่ะแล้วมันก็จะเป็นตะปุ่มตะปุ่มตะปุ่มตะป่ำอ่ะแล้วเวลาเขาเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะตัดกิ่งไม้พวกนั้นนะครับเอาออกมานึกออกไหม แล้วก็ค่อนข้างมีราคาสูงนะแล้วก็หายากด้วยใช้ในการทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในระบบอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะในปัจจุบันนี้นะเขานำไปใช้ได้หลายๆอย่างแต่ถ้าเป็นทางต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเอาไปอย่างอดีตอะเราเราเคยดูหนังฝรั่งกันไหมหนังฝรั่งอะเวลาเขาจะส่งเอกสารสำคัญหรือว่าหนังสือสำคัญอะพวกยุคกงยุคกลางอะไรประมาณนี้นึกออกไหมเขาก็จะเอาซองจดหมายนะครับแล้วก็ปิดผนึกใช่ป่ะแล้วเขาก็จะเอาครั่งเนี่ย มาลนไฟนะครับแล้วก็หยอดพอหยอดเสร็จมันก็จะเป็นวงใช่ไหมแล้วเขาก็จะเอาตาประทับเนี่ยครับกดลงไปส่วนใหญ่มันจะเป็นสีแดงๆแล้วก็จะมีตาประทับปิดผนึกนึกออกไหม คือเป็นการแบบเวลาส่งไปในที่หมายเงี้ยเมื่อผู้รับเนี่ยเขาได้รู้ว่าเออตรงเนี้ยมันมีการปิดผนึกนึกออกไหมครับนั่นคือครั่งครั่งที่ อ่า เท่าที่ผมรู้นะว่าต่างประเทศเขาใช้เป็นประมาณนั้นนะครับแต่ว่าทางในเรื่องของเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลเนี่ยอย่าง ก็ต้องยกให้ หลวงพ่อทองสุขนั่นแหละ นอกจากหลวงพ่อทองสุขเท่าที่ผมรู้ก็จะมีหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา ที่ว่าเป็นวัวธนูเนื้อครั่งผมเคยมีด้วยในอดีตตอนสมัยนู้นนะเป็น หลายสิบปีละสมัยที่ผมเดิน เดินเล่นพระอยู่นะตั้งแต่ผมยังไม่เป็นช่างสักเลยซ้ำตอนนั้นแบบหนุ่มๆเลยแตกหนุ่มเพี้ยๆเลยผมเคยมีอยู่เป็นควายธนูนะครับปั้นด้วยครั่งนะครับ อ่า โหนานแล้วขายกินไปนานแล้วขายกินไปเป็นชาติแล้วแหละ <laughs> นะ แล้วก็ จนมาวันนี้แหละเมื่อสักจริงๆพระพระพระชุดเนี้ยพระองค์เนี้ยผมได้มาสักเป็นสัปดาห์ละแต่ยังไม่ได้มาถ่ายอะไรใครดูนะเพราะว่า หาข้อมูลด้วยนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเนี่ยเป็น ท่านอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะ ประวัติท่านผมว่าหลายๆท่านทราบแล้วพอเอ่ยถึงหลวงหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเนี่ย ก็ทุกคนก็จะต้องนึกถึงเหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นแรกที่เป็นหน้าท่านนะครับนึกออกไหมที่เป็นเหรียญกลมๆนะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นยันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่เราจะนึกถึงก็คือตะกรุดพอกข้างหลวงพ่อทองสุขนะครับ จริงๆวัตถุมงคลของท่านมีหลากหลายนะไม่ใช่เฉพาะเหรียญนะเป็นเครื่องรางหลวงปู่ทวดที่ท่านสร้างอ่ะ หลวงปู่ทวดอ่ะ ที่ท่านสร้างอ่ะปีทั้งเนื้อครั่งและมีทั้งเป็นเนื้อผง เนื้อผงว่านที่ท่านตอนที่ท่านไปเดินธุดงค์อ่ะแล้วท่านก็จะเก็บเก็บเก็บมานะครับแล้วก็เอามาจัดสร้าง ถอดพิมพ์พระหลวงปู่ทวดแล้วก็เอามากดพิมพ์นะมีทั้งแบบเป็นเนื้อครั่งแล้วก็มีทั้งแบบที่เป็นเนื้อผงแล้วก็พอกครั่ง จุ่มครั่งนึกออกไหมครับหาโคตรยากเลยนะแต่ผมได้มาแล้วผมได้มาอย่างละชิ้นนะแต่วันนี้ผมเอาที่สุดของความหายากมาให้ดูให้ชมกันหลายๆท่านเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นตัวจริงเลยผมก็เหมือนกันผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงเนี่ยแล้วก็เอามาได้ด้วยเอามาได้แล้วก็คืออุ้ยอุ้ยตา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 ยสาธุ ทำหล่น เนี่ยเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นแล้วก็ได้ด้วยแล้วก็ได้ตัวจริงมาด้วยเขาว่าเป็นหายากมากนะ อ่าแต่เขาแบ่งกันเป็นสองเสียงนะส่วนตัวผมอะผมมีความสงสัยอยู่นิดนึงอันนี้แท้แน่นอนอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเก๊ อ่ะอ่าหลายท่านเขาแตกเป็นสองเสียงบางท่านก็บอกว่าเนี่ย เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุข นะ สำหรับพิมพ์นี้นะจริงๆเขามีเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเลยก็มีนะพิมพ์ที่เป็นนั่งลอยองค์แบบเนี้ย ไม่ได้มีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะเท่าที่ผมเห็นน่ะน่าจะมีหนึ่งหรือสองหรือสามพิมพ์เนี่ยประมาณนี้หรืออาจจะเป็นพิมพ์เดียวกันทั้งหมดแหละแต่แค่ว่ามันทำไปแล้วมันเพี้ยนเพี้ยนกันไปอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเพราะว่าลักษณะจะเหมือนกันหมด คือบางคนเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุข บางคนเขาก็ว่าเป็นรูปหลวงปู่ทวด แต่ส่วนตัวแบบผมอะผมสงสัยอยู่นิดนึงคือว่าเท่าที่ผมทราบนะ คุณลอง หลับตาแล้วคุณลองนึกดูดิพระสงฆ์องค์เดียวนะพระสงฆ์องค์เดียวนะที่ เอ่อ ที่มีลักษณะนั่งอยู่บนฐานบัวเนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเห็นแค่พระสงฆ์แค่องค์เดียวก็คือหลวงปู่ทวดนะที่ว่าจะนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าฐานตรงเนี้ยคือที่ต่างว่าเขาทำเป็นบัวหรือเขาทำเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราไปชมกัน แต่ถ้าตรงนี้เป็นบัวน่ะ ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะ เพราะว่าถ้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุขอะผมเคยเห็นพิมพ์นี้ก็มี คือมันรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุขเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันไม่ได้มีพิมพ์เดียวรูปเหมือนท่านอะ เป็นเนื้อโลหะเหมือนก็ว่าจะถอดมานะถอดมาทำนะมีเนื้อครั่งด้วยนะครับพระชุดนี้สร้างก่อนพระหลวงปู่ทวดที่ว่าเป็นหลวงปู่ทวดที่ว่าเป็นพิมพ์อ่าพิมพ์พระรอดพิมพ์กรรมการพิมพ์ใหญ่อะไรพวกนั้นน่ะพระชุดนี้สร้างก่อนนะครับพระชุดนี้สร้างโดยหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงท่านสร้างเองนะครับ อันนี้รู้สึกจะช่วงประมาณสองสี่กว่าสองสี่ สองสี่เก้ากว่าเนี่ยช่วงช่วงนี้ก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับเนี่ยหายากมากไงใครมีแบบโคตรเท่เลยคุณรู้ไหมถ้าเอาไปโพสต์ขายในกลุ่มนึงเว้ยคุณคนถามกัน แบบโพสต์ไม่อ่ะ <laughs> คือมันไม่มีมันไม่มีมาให้เห็นเลยนานๆจะมีโผล่มาให้เห็นน่ะหลุดมาให้เห็นจริงๆอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นี้ พิมพ์นี้แหละ มันจะมีพิมพ์หลวงปู่ทวดอีกอันนึงอ่ะที่แบบคล้ายๆกันอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วฐานตรงเนี้ยผมว่าดูแล้วเป็นลักษณะแบบบัวนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้มาผมได้เป็นพิมพ์อ่าคนที่เขาแบ่งผมมาเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์กลางนะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็น พิมพ์พระรอดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้ก่อนนะครับ ดูเปิดหูเปิดตากันหน่อยบางทีเราดูแต่หลวงพ่อเงินจริงๆอ่ะผมมาเก็บพระอื่นๆด้วยมากมายนะครับ มาดูว่าเนื้อครั่งองค์เนี้ยเป็นเนื้อครั่ง คลั่งในที่นี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาเอาแต่คลั่งมาแล้วก็เอามาปั้นนะคือเท่าที่ผมส่องดูอะไรแล้วอ่ะคือผมว่าเขาเอาคลั่งอ่ะเอามา เอามาผสมกับผงอ่ะผมว่าอารมณ์เหมือนถ้าเป็นลักนะก็เป็นแบบเนื้อผงคุกลักอ่ะแต่อันเนี้ยก็คือเหมือนเนื้อผงผสมคลั่งอ่ะเอาคลั่งอ่ะเอาคลั่งมาเป็นตัวประสานอ่ะประมาณนั้นนะ แต่ไอ้กระบวนการทำของคลั่งเนี่ยคือผมว่าน่าจะใช้เรื่องของความร้อนนะต้องใช้ความร้อนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมดูจากในใน อ่าไอ้หนังอ่ะที่เวลาเขาจะละลายคลั่งเนี่ยมันต้องใช้ความร้อนอ่ะจากของที่มัน เป็นลักษณะกึ่งของแข็งนะครับคล้ายๆ อ่าขี้ไต้อ่ะคุณนึกออกไหมคล้ายๆขี้ไต้อ่ะขี้ไต้ใช้จุดไฟอ่ะคนสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วมั้งแต่ผมยังทันตอนเด็กๆผมยังก่อก่อก่อเตาปูเตาฟืนอยู่ผมยังใช้ขี้ไต้ทันอยู่คือขี้ไต้กับคลั่งเนี่ยมันมีความคล้ายกันกับพระองค์นี้เลยนะ นะเพราะนั้นนะผมว่าคลั่งเนี่ยเขาน่าจะสกัดออกมาแล้วล่ะคือเอาพวกสิ่งสกปรกอะไรต่างๆออกหมดละแล้วตอนเนี้ยเขาน่าจะเอามา ละลายด้วยความร้อนอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็น่าจะเอาผงอ่ะเอาผงไปคลุกอ่ะ พอผงไปคลุกเนี่ยมันก็ผมก็ว่ามันก่อนที่มันจะแห้งอะนะครับเขาก็ต้องมีสูตรอะไรของเขาแหละแล้วเขาก็มากดทำพระอะไรสักอย่างอะนะครับเนี่ยมันเลยได้เป็นแบบนี้คือมันไม่ได้เป็นครั่งเพียวๆนะเดี๋ยวผมจะพาส่องให้ดูนะแต่เนี้ยเรามาดูพิมพ์ก่อนจริงๆอะผมไม่อยากจะแกะนะแต่ผมเสียดายว่ะ <laughs> ผมไม่อยากจะแกะกรอบนะแต่ว่าขอโทษด้วยอย่าว่ากันนั้นเลยขออนุญาตไม่แกะดีกว่าเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเรามีมีวิธีดู นี่ เป็นลักษณะพระนะครับนั่งแต่ผมก็ คือมันมีพิมพ์หลวงปู่ทวดด้วยอ่ะมันมีพิมพ์หลวงปู่ทวดแน่ๆเลยคือท่านจะนั่งหลังค่อมๆแล้วหน้าท่านจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เนี้ย คือเขาบอกว่าเป็นพิมพ์หลวงพ่อทองสุขผมก็ว่าก็ต้องว่าตามเขาอะนะครับแต่ผมแค่สงสัยว่าตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นบัว ก็ผมว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ทวดแต่ใครๆก็เนี่ยแบ่งออกเป็นสองเสียงเขาบอกว่าพิมพ์นี้ก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทองสุขส่วนพิมพ์หลวงปู่ทวดก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ นี่พิมพ์ก็จะประมาณนี้ของผมคืออาจจะไม่ได้สวยมากนะครับก็คือเป็นพระสภาพใช้ก็คือเป็นรูปพระหลวงพ่อเอาเป็นว่าตอนนี้เราเป็นรูปหลวงพ่อแล้วกันเป็นรูปหลวงพ่อทองสุขนะครับนะก็คือนั่งเนี่ยจะมีลักษณะตรงเนี้ยชายไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประคตหรือว่าสังกติ ไอ้ตรงโคนสังกติเนี่ยมันจะมีไอ้ตรงเป็นตุ่มๆเนี่ยสำหรับพิมพ์นี้นะเขามีพิมพ์ของเขานะพิมพ์เนี้ยนะครับนั่งสมาธินะครับสมาธิราบขวาทับซ้ายนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมีเนี่ยเนี่ยร่องรอยเส้นสายชายจีวรต่างๆนะครับนะมีรายละเอียดมีหูพระค่อนข้างหนา หนาล่ำสันนะครับล่ำสันพอดีเนี่ยเห็นปะมองมองผ่านนะค่อนข้างล่ำสันนะ นะครับแล้วก็นั่งอยู่บนฐานเนี่ยมีฐานแต่ฐานเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบฟันปลานะครับ ฟันปลาผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกับว่าช่างเขาแกะแล้วแบบ คือคนสมัยก่อนเขาแบบประดิษฐ์ประดอยอ่ะทำให้มันมีรายละเอียดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า หรือว่าผมอาจจะคิดมากไปเองว่าผมดูแล้วเป็นลักษณะของบัวนะ แต่ว่าถ้าเป็นบัวผมก็ก็อีกอ่ะถ้าเป็นบัวนะมันก็ต้องแบบ กีบมันต้องตั้งขึ้นใช่ไหมแต่เนี่ยมันมีทั้งกีบตั้งแล้วก็มันมีทั้งเหมือนฟันปลาครับก็คือด้านบนเนี่ยเป็นเป็นลักษณะสามเหลี่ยมเงี้ยโอ้เล็บดำอายจังเลยนี่เป็นสามเหลี่ยมมะสามเหลี่ยมเนี่ยหนึ่งเนี่ยสอง เห็นปะสาม สี่แล้วด้านล่างนี่ก็เหมือนกันเป็นสามเหลี่ยมหงายขึ้น นึกออกไหมครับอ่าแล้วตรงกลางเนี่ยมันจะมีติ่งทุกอันเลยนะครับเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าคนโบราณเขาน่าจะทำเป็นเป็นฐานหลวงพ่อนะครับแล้วก็น่าจะใส่รายละเอียดลงไปไม่ให้มันให้มันให้มันโบอะนะครับนะประมาณนี้ฐานค่อนข้างหนานะก้น จริงๆเขาบอกว่าพิมพ์เนี้ยถ้าคนโบราณอ่ะคนแต่เก่าอ่ะเขาบอกว่าก้นเนี่ยมันจะมีร่องรอยคล้ายๆหัวช้างอยู่นะแต่ผมก็ไม่ได้แกะเพราะไงผมรู้แล้วมันแท้อยู่แล้วแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเนี่ยมาดูว่าเนื้อครั่ง คือเนื้อครั่งกับเนื้อรักเนี่ยมันต่างกันนะคือเดี๋ยวผมมีเนื้อรักอยู่ อันเนี้ยพระองค์เนี้ยประมาณปีสองสี่ สองสี่เก้ากว่าสองสี่เก้ากว่าเดี๋ยวผมจะเอาพระหลวงปู่ทิมที่เป็นรักแดงนะคือครั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนรักดำนะ มันมันจะไม่เหมือนรักดำครั่งเนี่ยมันมีความคล้ายรักแดงนะคือมันจะมีความแดงอ่ะมันมีความแดงอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาผมผงโสรสมหาพรหมของหลวงปู่ทิม ปีศูนย์สามมาเทียบ อ่าเดี๋ยวแป๊บนะครับอึ๊บอ่ะนี่ อันนี้เป็นผงโสรสมหาพรหมนะของหลวงปู่ทิมโอ้โหขนลุกจริงๆโอ้โหจับเนี่ยเมื่อกี้จับสององค์มาติดกันปุ๊บ spark ขนลุกวิ่งดูดิขนแบบขนลุกวิ่งวิ่งอัตโนมัติเลยเนี่ยทั้งแขนซ้ายแขนขวาเลยครับโอ้โห เดี๋ยวไอ้คนมาดูผมไอ้ช่องนี้มันบ้าอะไรวะมันขนลุกประจำจริงๆบางทีผมหยิบผมไม่ได้แกล้งผมไม่ได้แกล้งหรือว่าผมไม่ได้เมคใดๆขึ้นมาบางทีผมหยิบมาเนี่ยปั๊บตอนหยิบอะไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่พอเนี่ยพอผมเห็นภาพผ่านจอเวลาผมถ่ายเนี่ยคือผมจะมองผ่านกล้องนะครับผ่านมอนิเตอร์ กล้องก็คือกล้องแต่ผมมามองผ่านมอนิเตอร์พอพระองค์ไหนที่แบบเคลื่อนตัวเข้ามาปุ๊บพอผมเห็นนั่นแล้วครับมันมันมัน มันเหมือนสัญญาณมันวิ่งขึ้นไปแบบวิ่งถึงหัวเลยนะแล้วแบบขนมันลุกไล่ขึ้นไปเลยอันนี้เรื่องจริง ผมไม่มานั่งโกหกหรอกครับอันนี้เรื่องจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอาการอะไรยังไงเป็นเป็นอาการปิติหรือเปล่าแล้วผมเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เป็นกับทุกองค์นะไม่ได้เป็นกับทุกองค์นะบางองค์เนี่ยแบบ แบบ ใช่ไหมอ่ะ นี่อันนี้เป็นผงโสรมหาพรหมนะครับเป็นการลงรักสีแดงนะเป็นการลงรักแดงไม่ใช่รักดำนะรักดำเป็นแบบไหนเดี๋ยวรักดำเอ่อรักดำมีไหมเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รักดำบริเวณนี้ไม่มีผมมีหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงแต่มันจะเป็นปีสองกว่าละเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบกว่าถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่ากว่าละยี่สิบกว่ากว่าไปนี่ก็คือนี่เป็นพระสิบตัง อันนี้มันดูไม่ค่อยเก่าก็คือประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหกเนี่ยจนถึงประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่ากว่าเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือรักดำรักดำเห็นปะคือเขาต่างกันเยอะเลยเห็นปะความเก่าแต่เนี้ยสององค์เนี้ยไล่เลี่ยกันเพราะว่าอะไรไหมอันเนี้ยปีศูนย์สามแน่นอนปีศูนย์สามนะครับด้านในเป็นผงสีขาวนะผงโสรสมหาพรหมเนี่ยข้างในเป็นผงสีขาวบริสุทธิ์นะครับสีขาวแล้วก็เคลือบรักนะผมบอกไว้ก่อนนะผงโสรสมหาพรหมมีด้วยกันหลายพิมพ์นะผมบอกก่อนใครเจอก็เก็บแหละครับเก็บเถอะนี่คือสุดยอดแล้วโคตรแรงเลยอะ แรงมากเวลาคุณไปแขวนคุณจะรู้เลยถ้าไปแขวนคุณจะรู้เลยว่ามันมันต่างมันมัน แรงมากจะเป็นมีหลายมีหลายพิมพ์อะนะครับสังเกตดูแล้วกันดูความเก่าด้วยดูพิมพ์ด้วยนะครับ ถามว่ามีเกไหมมีไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนส่วนไอ้ที่ว่า เอ่อทางสาย สากลนิยมเขาเอางี้ใช้คำว่าสายสากลเขาที่เขาไปเล่นกันที่ว่าเป็นพิมพ์พระปิดตาเขาเล่นกันแพงไปเลยอ่ะจริงๆก็เป็นพระชุดเดียวอะแหละครับ แต่พระพวกนี้ทาง ทางสายนั้นเขาเขาก็แปลกนะทำไมไม่เอาไปเล่นนะผมก็แปลกนะเขาก็เลือกเป็นพิมพ์ไปเล่นไปนะครับแต่อย่างเงี้ยแขวนสบายใจครับองค์องค์องค์ไม่แพงไม่แพงมากแล้วก็ โคตรน่าแขวนเลยนะผมบอกให้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะสององค์เนี่ยเนี่ยรัก เนี่ยระหว่างรักกับคลั่งเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นึกออกไหม คลั่งเนี่ยเวลาเราเห็นนะเราจะนึกถึงขี้ใต้อ่ะ คุณลองไปหาร้านที่เขาขายพวก เข่งไม้ไผ่พวกหรือว่าขายถ่านอ่ะคุณลองไปถามปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ขี้ใต้มันยังมีการผลิตขายกันอยู่ป่ะนะคุณไปหาขี้ใต้มาดูอ่ะเนี่ยเหมือนเลยเหมือนขี้ใต้เลยขี้ใต้ใช้ก่อไฟอ่ะนะครับแต่ลักเนี่ยเขาจะมีความแก่งความมันความวาวอ่ะของเขาอ่ะถึงแม้ว่าเขาจะเก่ายังไงก็แล้วแต่นึกออกไหม อ่ะคุณนึกออกไหมถึงเขาจะเก่าเขายังไงก็แล้วแต่เขาจะเหมือนมีความนั่นอ่ะแต่อันเนี้ยเขาจะมีความ เหมือนขี้ใต้อ่ะนะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไง อ่ะอันเนี้ยมาดูกันผมจะให้ดูเนื้อหา ว่าพระองค์เนี้ยเป็นยังไง ถ้าเจออย่าให้หลุดมือเชียวนะอย่าให้หลุดมือนะนี่คือแบบ rare item นะแต่พระจะองค์ใหญ่สักหน่อยนะแต่เบาไม่มีแทบไม่มีน้ำหนักเลยเลยอ่ะ เนี่ย คือที่สุดแล้วนะคือ ครั่งเหลือร้ายอ่ะ วัดตโนดหลวงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือมองไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความแดงเหมือนรักอ่ะ เนี่ยอันนี้ผมต้องส่องผ่านเลนส์นะครับขอโทษด้วยเนี่ย คือเขามีความคล้ายรักอ่ะคล้ายรักแดงมากอ่ะ คล้ายมากๆอ่ะ เนี่ยแต่เขาจะมีพวกลักษณะแบบเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะผงที่เขาไปคลุก แล้วมันเก่าอะไรเงี้ยมีทั้งลักษณะแบบผงพุทธคุณเม็ดสีขาวด้วยนะแล้วก็มีลักษณะพวกกลุ่มผงว่านเม็ดว่าน เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบมันออกเป็นแบบเหมือนไขมันเหมือนขี้ใต้อะครับขี้ใต้ใช้จุดไฟอะแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คลั่ง ถ้าเจอบนตะกรุดอะ คุณก็ต้องดูอะว่ามันใช่หรือเปล่า ว่ามันเป็นอะไรมาผสมหรืออาจจะเป็นคลั่งคลั่งก็ได้อาจจะเป็นคลั่งก็ได้อาจจะเป็นคลั่งใหม่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณต้องดูความเก่าอ่ะความเก่าของเขาอ่ะเนี่ยมันต้องมีแล้วมันไม่ได้มีแต่คลั่งเพียวๆนะเขาผสมผงนะคุณดูได้ดีๆนะเห็นไหม เนี่ยเนื้อความเก่าเขาอะเก่าแบบเก่าย่นเลยอ่ะ เห็นไหม เปิดหูเปิดตามากเลยอ่ะ เนี่ย ผมถึงบอกไงบางครั้งอ่ะผมอ่ะ คือผมเจอของหลายๆอย่างผมต้องซื้อไว้อ่ะถ้าเกิดผมไม่ซื้อคือถ้าผมไม่ซื้อคนอื่นเขาก็ต้องเอาไปนึกออกไหมแล้วโอกาสที่เราจะได้เปิดหูเปิดตาในการดูในการชมเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ไงมัน อย่างน้อยอ่ะผมอ่ะถึงช่องผมมันอาจจะสเปะสปะหน่อยอธิบายอะไรไม่รู้เรื่องอะไรบ้างแต่อย่างน้อยได้เห็นของดีๆกันอ่ะเปิดหูเปิดตานะ เราได้เห็นกันอ่ะ เห็นไหมเนี่ยมันจะมีพวกเศษว่านเศษอะไรต่างๆเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มีลักษณะเหมือนไขเหมือนอะไรเงี้ยครับเนี่ยมันเกิดแล้วก็มีความเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคลั่งแบบใสๆอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม นี่คือคลั่งนะครับคลั่งตัวจริงเสียงจริงนะครับย้ำอีกครั้งนึงนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นี่ อ่าเราได้เปิดหูเปิดตาเห็นไหมเนี่ยมันจะมีความใส มันจะเหมือนชันยาเรือก็เหมือนนะ ไอ้คุณนึกถึงพระปิตาวัดสะพานสูงอ่ะที่เขาจะมีแบบไอ้เศษเกล็ดเหลืองๆที่เป็นสีอัมพันธ์ที่มันจะปนอยู่ในเนื้อเนื้อผงวัดสะพานสูงอ่ะที่เป็นเหมือนชันยาเรือเนี่ยมันก็ดูมันก็มีความคล้ายนะ นะมันก็ยืนจัดอยู่ในกลุ่มมันนั้นนะครับแต่ว่าคลั่งเนี่ยมันได้มาจาก แมลงนะครับมันได้มาจากแมลงอ่ะ เนี่ยเพราะนั้นมันมันเป็นของที่มันมีดีในตัวนะครับ เนี่ย โอ้เนี่ยผมตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมโคตรดีใจเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นเม็ดขาวๆไหมพวกเม็ดขาวๆที่เป็นก้อนๆแข็งเนี่ยมันไม่ใช่เม็ดกรวดนะ เนี่ยมันเหมือนเป็นเนื้อแบบเป็นพวกผงพุทธคุณอะไรเงี้ยที่เขาผสมมาในเนี้ยเนี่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 ยดูดิเห็นไหม เห็นไหมคือเขาไม่ได้มีแต่คลั่งล้วนๆนะคือเขามีอย่างอื่นเพราะฉะนั้นตะกรุดตะกรุดก็ไม่น่าจะหนีนี้หรอกผมว่านะตะกรุดที่ใช้พอกแหละผมว่าเนี่ยเนี่ยลักษณะมันต้องเป็นแบบนี้แหละน่าจะมี ไขมีอะไรลักษณะเนี้ยผมว่าท่านคงไม่ได้เอาเฉพาะครั่งเพียวๆหรืออาจจะมีที่เป็นครั่งเพียวๆก็มีเหมือนกันแหละเพราะว่าหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งของผมอ่ะ คือด้านในอ่ะเป็นเนื้อเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะแต่ด้านนอกอ่ะเขาจะเป็นครั่ง คุมเหมือนเหมือนลักเลยแต่มันไม่ใช่ลักมันเป็นครั่งเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกองค์หนึ่งเป็นหลวงปู่ทวดอันนั้นจะเป็นปีเขาบอกว่าจะสร้างช่วงประมาณปีสองพันห้าร้อยแต่องค์นี้สร้างก่อนสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยแล้วหาโคตรยาก เนี่ย หาโคตรยากเนี่ย ผมว่าศักดิ์ศรีไม่แพ้เหรียญรุ่นแรกของท่านอ่ะเพราะว่านึกออกไหม เนี่ยไม่แพ้ตะกรุดของท่านล่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคุณดูดิย่นเป็นหนังช้างเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีลักษณะของไข่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม พระองค์นี้ผ่านการใช้มาผ่านการใช้มา เห็นปะ มันมีลักษณะแบบน้ำว่านน้ำอะไรที่มันแทรกออกมาที่เป็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยครับสี เอ่อน้ำตาลน้ำตาลสีเหมือนดินเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมีพวกเศษว่านเศษไม้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มีพวกเม็ดขาวๆพวกพวกผงพุทธคุณต่างๆด้วยแหละผมดูเนี่ยเดี๋ยวแล้วใช่ไหมเป็นเม็ดเม็ด เห็นไหมครับ นี่แหละสุดยอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม อ่าหวังว่าดูรับชมนะครับเปิดหูเปิดตากันดูกัน เนี่ย เสียดายแล้วไม่ได้แกะว่าดูจะมีช้างอยู่ตรงก้นจริงหรือเปล่าไม่รู้พิมพ์นี้หรือว่าพิมพ์หลวงปู่ทวดแต่รู้สึกจะเป็นพิมพ์นี้แหละที่ว่ามีช้างแต่ยังไงองค์นี้ก็แท้อยู่แล้วครับล้านเปอร์เซ็นต์แท้แบบ แท้แบบชนิดที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องคุยอะไรไม่ต้องลุ้นอะไรครับไม่ต้องลุ้นอะไรกันเยอะนะครับนี่ นะเป็นเอ่อครั่งเหลือร้ายวัดโตนดหลวงนะครับเป็นรูปเหมือนท่านองค์จะค่อนข้างเขื่องหน่อยใหญ่หน่อยถ้าเทียบกับชินราชอินโดจีนก็นี่เห็นปะ ไล่เลี่ยไล่เลี่ยกันนะเดี๋ยวผมจะเอาไปแกะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสั่งเลี่ยมนะครับเลี่ยมเข้ากรอบแล้วจะนี่นี่น่าจะเป็นวัตถุมงคลที่โคตรหายากที่ผมได้สัมผัสนะแล้วก็ได้ครอบครองอีกหนึ่งชิ้นนะแล้วก็จะมีหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งด้วยที่บอกโคตรหายากนะ แล้วก็ผมได้หนุมานนะครับของวัดสารากุลมานะครับตัวจริงนะแต่ไม่ใช่ของหลวงพ่อสุนนะ คือจะมีหลวงพ่อสุนแล้วก็มีลูกศิษย์หลวงพ่อสุนแล้วก็เจนที่สามเจนที่สามนะครับก็สร้างประมาณช่วงปีสองพันห้าร้อยเหมือนกันแต่เป็นตัวจริงเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าศิลปะหน้าโขนเป็นแบบไหนและหนุมานตัวจริงเนี่ยถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อสุนเนี่ย แต่ก็แน่ไม่แพ้กันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไงคอยติดตามแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเอาหลวงปู่ทวดมาให้ดูอีกชมอีกองค์หนึ่งนะครับสำหรับเนี่ยเพราะว่าในระบบอินเทอร์เน็ตแล้วมันมันมันหาข้อมูลแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามันหาหาตัวหาตัวมาให้ชมยังไม่ได้อะครับพอดีโชคดีที่ได้มานะก็เลยดีใจมากนะครับโอเค คลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับกดไลค์ผมบ้างจะครบปีแล้วผู้ติดตามยังไม่เพิ่มเท่าไหร่เลย โอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ